หนึ่งสองสาม
หมดใช่ไหม
อือหือ ขึ้นเลย
อ๋อ
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือ
จบไหม ว่าอย่า
อีกรอบดิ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 น้อง
เอ้า เอ้า
หมดดิ
เวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือ
เร็วไป
รอดูนะ
มันจะเป็นอย่างนี้
เรื่องที่เกาะ
หมด
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ซิงเกิลต่อไปเลยซิงเกิลต่อไปเลยทุกคนรอแล้ว
ซิงเกิลต่อไป
คือ